อ่าวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว ซี พี ซี ดี สองห้า ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เอช นะครับผม เอ็ม สี่ร้อย นะครับผมอ่าเดี๋ยวคราวนี้ให้โยใช้เลย ยกขึ้นลงเลย โยนี้ขึ้นไปอยู่ด้วยกันเลย เสียงจะได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ขับหมุนเลยครับ ตัวนี้นะครับผมทางผมเองนะครับผมสั่งติดเจ้าตัวเครื่อง Isuzu อ่า ซี สองสี่ศูนย์ เข้ามาเลยนะครับผมปกติแล้วมันจะเป็นตัวเชิงชาย สี่ อ่า ซี สี่เก้าศูนย์ หรือเป็นตัวอ่า common rail นะครับผมที่เป็นอ่า สี่ ซี สอง นะครับผมแต่ตอนนี้เราใส่ยูสุมาให้ลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าบางท่านกังวลเนาะว่าเรื่องอ่าเครื่องจีนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมมันก็ อ่านี่ครับก็หมดความกังวลได้เลยก็คือใช้ตัวแบรนด์ยูสุไปเลยที่นิยมใช้ในตัว ที ซี เอ็ม โคมัสุนะครับผมก็จะใช้อย่างนี้กันเลยนะครับผมส่วนเสานะครับผมตัวที่เห็นอยู่จะเป็นเสาสี่เมตรสองท่อน สี่เมตรสองท่อนเนี่ยหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าจะไม่มีกระบอกฟูฟรีข้างหน้าเสาจะยกจากข้างล่างถึงข้างบนนะครับผมสี่เมตรนะครับผมอ่าแล้วก็ ถ้าลูกค้าต้องการไปยกใส่ตู้คอนเทนเนอร์ก็ไปดูตัวเสาที่มันเป็นฟูฟรีที่เสามันต่ำแล้วสามารถยกได้ด้วยเสาไม่ขยับได้นะครับผมส่วนตัวที่เห็นนี้ก็จะเป็นตัว side shift Side shift ตัวเนี้ยก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์เสริมที่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมอ่ะเราจะใส่มาให้ลูกค้าอยู่แล้วก็เหมือนแถมให้กับลูกค้านั่นแหละครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่อ่า standard จะไม่ค่อยมีเพราะลูกค้าบางคนไม่ได้ใช้เราก็จะได้ทำการลดราคาให้ลูกค้าได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม
อะไรนะ
ยังไงก็ ฝากดูเจ้าตัวนี้ตัวนี้มันเท่าไหร่นะ สองจุดห้า สองจุดห้า สามตันก็จะมีความต่างกันเรื่องไซส์นะครับแล้วก็น้ำหนักแล้วก็เรื่องของยางนะครับยางหน้า กับสองจุดห้ามันจะเป็นยางอัดกระทะจะไม่ใช่อัดคิ้วนะแต่ถ้าเป็นสามตันมันจะอัดคิ้วอัดกระทะมามาให้ลูกค้าเลยนะครับผมก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลย ไซส์ตูดก็จะกว้างหน่อย สองจุดห้า ไซส์ตูดจะแคบหน่อย นี่นี่แหละครับผมถ้าลูกค้าไม่ติดเรื่องขนาด ผมแนะนำสามตันนะเหมาะนะครับแต่ถ้าลูกค้าติดเรื่องขนาดก็ สองจุดห้า ตันก็ drop ลงมาก็ได้นะผมเพราะมันต่างกันราคาหลักหมื่นเท่านั้นเท่านั้นนะครับผมยังไงฝากสาขาไว้ด้วยครับมีสาขาที่ไหนครับ
กราบญาติมิตรแฟนเพลงทั้งหลายครับผม Multi-X มีสองสาขานะครับผมสาขาที่หนึ่งนะครับผม พุทธมณฑลสายสองนะครับตรงสมาคมปากใต้นะครับผมส่วนสาขาที่สองอยู่ตรงบางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมฝาก Multi-X ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
นี่ครับผมสุดยอดครับทีมงานดีเด่นนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับสองสาขาที่แจ้งไปถ้ากทมก็จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็น ฝั่งสมุทรปราการก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่ก็เลยพวกลิฟต์อะไรเงี้ยมันจะกว้างขวาง สองพัน กว่าตารางเมตรลูกค้ามาเลือกมาชมได้เลยจะเอาตัวไหนจะต๊อกเต็มๆนะครับผมมือหนึ่งมือสองก็หยิบจับกันได้นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผมกิ้งก้างหาพวกเราครับผมบ๊ายบาย